อ้าวดูนี่สิน้องๆ โอ้โห ผมวิ่งเร็วกว่า ผมวิ่งเร็วกว่าเลย โอ้โห สุดยอด ว้าว ดูต้นคริสต์มาสสิ อะไรอะอะไรอะ โอ้โห สูงมากเลยน้องๆ โอ้โห ยังเนี่ย นี่ โอ้ สูง นี่ อะไร อะไรโอ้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  โอ้ว้าว เร็วมากโอ้โห เจ๋งไปเลย ลงแข่ง โอ้โห จะเริ่มเวลาแล้ว โอเค หลังจากที่วิ่งแข่งเสร็จ ก็ได้ช่วยอะไรนะ พร้อมยัง หนึ่ง สอง สาม ว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว มันสุดยอด โอ้มันสุดยอดมากมากเลยน้องๆ โอเค โอ้ โอ้โห โอ้ เล่นเกมมากเกินไป ยัง อะไรเนี่ย เดี๋ยวละ ว้าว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 
ไปปิดมือหมด ไม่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 
เอาไปนะ จะว่าดูน้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห เจ๋งสิ โอ้โห เยี่ยมเลย โอ้โห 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 อะไรอ่ะ โอ้ โอเค ผู้ชนะ โอ้เริ่มใหม่ หลังนี้เป็นไงอ่ะน้อง โอ้โห สุดยอด เดี๋ยว ปุ๊บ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  ปุ๊ย โอ้โห จะมา ปุ๊บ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 โอ้สุดยอดเลยนะลงแข่งนี้จะเป็นอะไร ที่จะนำเกม Roblox หรือ Robot พร้อมยัง พร้อมไหม หนึ่งสองสามไป อืม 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 โอ้ว้าว โอเค ยอด หลาสี หลาสีมากเลยนะน้องๆ โอเค โอ้ โอ้ว้าว อย่านะ เอ้ ปีปีจ้าไม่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  เราเกือบแพ้ ไม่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  ไม่ไม่ไม่ โอ้ไม่เราเกือบแพ้แล้ว แลกเขต เอาละ ทุกคน ผมอยากเล่น ต่อแล้วนะคะหนึ่งเหลงเจ ฮัน ฮ่าฮ่า